ทางคุณวิชัย อัศรัสกร รองประธาน หอการค้ารองประธานกรรมการหอการค้าไทยถึงมุมมองของวิกฤตการณ์ทางการเมือง และก็ทางออกที่ทางหอการค้าได้เตรียมไว้นะคะ ไปพูดคุยกันเลยค่ะ คุณวิชัยคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คุณนงนาถนะครับ
ค่ะน้องนาฏค่ะคุณวิชัยคะ
ครับ
หมู่นี้ก็ให้สัมภาษณ์หลายรายการเลยทีเดียวนะคะค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เพราะว่าตอนนี้หอการค้าไทยก็ได้มีการแถลงออกไปแล้วนะคะว่าอยากให้มีการปฏิรูปประเทศก่อนที่จะมีการเลือกตั้งค่ะแต่ว่าเราจะปฏิรูปกันอย่างไรคะคุณวิชัยคะได้เตรียมในส่วนของตรงนี้ไว้แล้วใช่ไหมคะทางหอการค้าเองนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะว่ายังไงคะ
ก็ก็ก่อนหนึ่งคุณนงนาถต้องต้องเรียนคือแถลงการนี้ไม่ใช่เฉพาะของสภาหอนะครับ
ค่ะ ก็คือเอกชนใช่ไหมคะ
เป็นแถลงการร่วมของเจ็ดสถาบันฮะเจ็ดสถาบันนะฮะก็มีกกรทั้งสภาหอสภาอุตสาหกรรมสมาคมธนาคารนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ขอเอ่ยชื่อนิดหนึ่งนะฮะมีสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวสภาธุรกิจทุนไทย บริษัทสมาคมบริษัทจดทะเบียนแล้วก็ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยด้วยนะครับ
ก็ถือว่าเป็นภาคเอกชนทั้งหมดเลยนะคะมารวมกัน
ต้องครับถูกต้องถูกต้องครับ
นะคะแต่ว่าคุณวิชัยก็ถือว่าเป็นสโป๊กแมนของทางกลุ่มนี้ล่ะค่ะนะคะ
ได้มอบหมายถูกต้องครับ
ใช่ค่ะค่ะอย่างนั้นค่ะที่เตรียมไว้นี่มีเสนอทางออกยังไงบ้างคะ
ครับ คือขณะนี้เนี่ยที่เรากำลังพูดอยู่เนี่ยเราจะเป็น จะจัดเป็นเวทีกลางร่วมกับสมาคมผู้สื่อข่าวนะครับ เมื่อคืนได้คุยกันรายละเอียดแล้วนะครับว่าเราจะจัดเวทีกลางในครั้งที่หนึ่งนะครับ ในวันศุกร์นี้นะฮะวันศุกร์ที่สิบสามธันวาคมนะครับ เวลา สิบเอ็ดโมงนะครับที่ห้องโลตัส ศูนย์การประชุมแห่งชาติเศรษฐกิจนะครับ
ค่ะ
Press release นี่เพิ่งทำเสร็จเดี๋ยวนี้เองนะฮะ
โอ้ค่ะ
เดี๋ยวเขาเขาเขาจะเขาจะส่งต่อให้กับสื่อมวลชนทุกแขนงนะครับ
ก็คือจัดร่วมกับสมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยนะคะ
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อค่ะ
ก็ก็มีหลายสมาคมฮะมีหลายสมาคมนะครับ
อ๋อคือสมาคมสื่อทั้งหมดใช่ไหมคะ
สมาคม สมาคมสื่อทั้งหมดนะครับ
อ๋อก็จะมี
มีหลายสมาคม
สมาคมนักข่าววิทยุโทรทัศน์ไทยอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ
อืม ใช่ครับ
ก็คิดว่าคงมาหมดสภาการหนังสือพิมพ์ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็คิดว่าวันนั้นเนี่ย <coughs> คิดว่าวันนั้นเนี่ย เนื่องจากสื่อเนี่ยได้ร่วม ร่วมเตรียมงานร่วมกับเรานะครับงานสื่อก็รับทราบอยู่แล้วนะครับ
อ่าฮะ
สื่อเนี่ยมาเยอะแน่นอนนะครับเพราะผมเข้าใจว่าทั้งทั้งวิทยุโทรทัศน์แล้วก็จะมีถ่ายทอดสดด้วยนะครับถ่ายทอดสด
อืมผ่านทางช่องไหนคะ
คนที่ เดี๋ยวเดี๋ยวขอให้สื่อเขาเป็นคนประกาศอีกทีได้ไหมครับเพราะก็จะไปตกลงกันนะครับ
อ๋อจะถ่ายทอดสดด้วยนะคะ
อ่า ถ่ายทอดสดนะเพื่อเพื่อเพราะว่าคือห้องเนี่ยมันคงจุได้ไม่ไม่หมดนะครับเพราะว่าเราจองห้องได้ก็อาจจะแค่ไม่เป็นหลักร้อยคนนะครับ
ค่ะห้องโลตัสนี่ก็ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าๆได้นะคะ
สองร้อยคน อ่าเขาบอกว่าไม่เกินสามร้อยคนนะครับเพราะ
โอ้ค่ะ
ก็คงจะไม่สามารถที่จะบรรจุทุกคนได้คราวนี้เราสามารถที่จะรับข่าวสารได้นะครับอาจจะเดี๋ยวดูแล้วหน้าห้องเราอาจจะเตรียมเตรียมทีวีแล้วก็อาจจะดูว่าช่องไหนเดี๋ยวจะประกาศให้ทราบก่อนล่วงหน้านะครับ
อือฮึ
ว่าท่านสามารถที่จะติดตาม ที่เราประชุมกันเนี่ยนะฮะโดย โดยการถ่ายทอดจากช่องไหนอย่างไรนะครับคือเราต้องการทำให้กระบวนการเนี่ยเป็นที่เปิดเผยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อยากให้ประชาชนนะครับมีส่วนร่วม ในการหาทางออกด้วยกันนะครับ
อือหือค่ะ ทีนี้ภาคส่วนต่างๆที่จะเรียนเชิญมาในวันที่ สิบสาม เนี่ยจะมีใครยังไงบ้างคะ
คือครั้งนี้เนี่ยเรียนอย่างนี้นะครับ เป็นเวทีครั้งที่หนึ่งนะครับ
ค่ะ
หมายความว่าเราจะมีอีกสองสามครั้งไปเรื่อยๆนะสองสามสี่ห้าก็ว่าไปเรื่อยๆนะครับ
อือหือ
คือในครั้งที่หนึ่งเนี่ยเราได้ตกลงกันว่า อยากจะให้ทำความเข้าใจก่อนนะครับในสิ่งที่เรากำลังกำลังขับเคลื่อนอยู่นะครับหลายคนที่อยู่ในกระบวนการเนี่ยผมเข้าใจนะครับว่าคือความความรู้สึกหรือความเข้าใจเนี่ยอาจจะไม่เท่ากันนะครับ
อือหือ
บางคนที่อยู่ในเหตุการณ์แล้วก็เห็นว่าบางบางเรื่องเนี่ยคืออยากจะให้มีเรียกว่าจะมี solution ออกมาเร็วๆนะครับ แต่ว่าพอแต่ละท่านบางท่านเนี่ยพอเสนอทางออกไปเนี่ยก็อาจจะถูกมองว่า ไป เอียงข้างนู้นเอียงข้างนี้หรือเปล่านะครับแล้วก็มันมีมันมีสังคมส่วนใหญ่เลยนะครับที่อาจจะยังไม่ทราบเหตุการณ์ที่แท้จริงแล้วทางออกประเทศไทยเนี่ยมีจริงหรือไม่นะครับเพราะในครั้งแรกเนี่ยอาจจะใช้เวลาในการที่จะอธิบายฟังนะครับคือคือผมเองเนี่ยคือเราได้จอยกับทุกเวทีหมดแล้วนะครับ
อืม ค่ะ อือฮึ อือฮึ
แล้วเรารู้ว่าทางออกเนี่ยมีมีจริงนะ
ทางออกมีอยู่จริงค่ะ
มีมีอยู่จริงนะครับที่มันต้องอธิบายความกันนะครับคืออยู่ดีเราจะไปบอกว่าใช่เป็นอย่างงู้นอย่างนี้ควรจะใช้มาตรานู้นมาตรานี้อะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ อือฮึ มาตราสามมาตราเจ็ดอะไรที่คุยกันนี้นะคะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะไปถูกมองว่าเอ๊ะเราจะไปพยายามที่จะไปเข้าข้างคนนู้นคนนี้หรือเปล่านะ
อือฮึ
ต้องเรียนว่าเราต้องพยายาม เอ่อชั่งน้ำหนักทำตรงนี้ให้ให้พอดีพอเหมาะนะครับไม่ให้สังคมเขามองว่าเรา
เทคไซส์ใช่ไหมคะ
จะไป เอ่อ take side หรือว่ามีอะไรล่วงหน้าเตรียมการไว้ก่อนหรือเปล่าอย่างนั้นนะครับ
อืม แต่นี่ก็คือว่าประกาศโดยความสัตย์จริงว่าต้องการที่จะเห็นการปฏิรูปเกิดขึ้นในสังคมไทย
ก็เดี๋ยว
เพื่อเป็นทางออกประเทศไทยใช่ไหมเพราะว่า
ถูกต้องก็คือคือเรามองว่าถ้าไปเข้าไปเลือกตั้งอย่างนี้นะครับโดยที่ไม่มีการแก้ไขกติกาเรื่องเลือกตั้งหรือปฏิรูปเนี่ยก่อน
มองว่า ค่ะ ค่ะ อืม
ที่เลือกตั้งเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เรามองว่าปัญหาไม่จบแน่นอนครับแล้วทุกคนก็บอกอย่างนั้นแม้กระทั่งแถลงการของท่านนายกรัฐมนตรีเองเนี่ยก็ได้พูดตรงนั้นไว้นะครับว่า
อืมไม่จบ ค่ะ
ถ้าไม่มีการแก้เนี่ยมันก็เหมือนกับเป็นการยืดเวลาของความขัดแย้งออกไปเองนะครับเวทีของผู้ชุมนุมเองนะครับก็ได้พูดในเรื่องนี้แต่ว่าเขาก็เสนอแนวทางของของของท่านนะของคุณสุเทพอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
จะเป็นรูปแบบสภาพ
ประชาชน ค่ะ สายหลุดนะคะ อ่า หนูต่อสายใหม่สายหลุดแล้วค่ะ นะคะ ก็คือทาง เอ่อ ส่วนของคุณสุเทพ สุเทพเทือกสุบรรณนี่นะขออภัยค่ะ ก็พูดถึงเรื่องของการตั้งสภาประชาชนนะ
อืมอืม
สายเอาสายยังไม่ยังอยู่นะนึกว่าสายหลุดค่ะ
ฮัลโหลฮัลโหลครับครับครับ
อ๋อค่ะค่ะ ทีนี้อ่ะ
ได้ยินไหมครับได้ยิน
ได้ยินค่ะ ทีนี้วันในวันที่สิบสามเนี่ยนะคะ
ครับ
เอ่อเราเราจะเริ่มต้นจากการหมายถึงว่าให้ข้อมูลเบื้องต้นก่อน แล้วคนที่จะมาให้ข้อมูลมีใครยังไงคะ
เอ่อจะมีหลายภาคส่วนทีเดียวนะครับคือหลักการของเราอย่างนี้นะครับก็คือว่าสถาบันภาคเอกชนเนี่ยเราจะเป็นมันเป็นเจ้าภาพจัดเวทีกลางให้
อือฮึ เป็นเจ้าภาพนะคะ
อ่าแล้วเราจะพยายามเราจะเชิญทุกภาคส่วน ที่ได้เสนอ
ค่ะ
แนวเนี่ยออกมาทางประชาชนคือตอนนี้เหมือนกับมันไม่ต้องไปเริ่มต้นใหม่หรอกครับทุกอย่างมันเรา มีทั้งนักวิชาการผู้รู้มีทั้ง แม้กระทั่งสื่อมวลชนเองก็จัดบ่อยนะครับ
ค่ะแต่หมายความว่าวันคุณพิชัยค่ะวันแรกนี่คืออาจจะยังไม่ได้เชิญคู่ขัดแย้งมาหรือยังไง
อ่าเรา เราคง นะครับยังนะครับยังไม่ได้เชิญคู่ขัดแย้งคือคือต้องอธิบายความอย่างเงี้ยอย่างที่ผมได้เรียนไปแต่ต้นนะครับก็คือบางคนที่อยู่ในแถวหน้าเนี่ยก็อยากจะเห็นข้อยุติโดยเร็ว
อือฮึ
แล้วก็มีความพยายามจากหลายสถาบันนะครับก็เป็นที่ทราบกันอยู่นะครับสถาบันที่เขามีบารมีมากกว่าเราด้วยซ้ำไปหรือสื่อมวลชนเนี่ยก็พยายามเชิญคู่
ค่ะ
มาไกล่เกลี่ยเจรจานะครับ
ค่ะ อ่าเสียงขาดหายนะคะ ค่ะคุณวิชัยคะ คุณวิชัยคะ โอ้เสียงหัดขาดหายหายไม่ทราบสายหลุดไหม ไม่หลุดใช่ไหมคะค่ะไม่ทราบคุณวิชัยอยู่ที่ไหนคะก็เรียกได้ว่าเป็นข้อ เอ่อข้อเสียนะของการโฟนอินอ่าในที่สุดก็หลุดอยู่ดีเราต้องต่อใหม่แล้วนะคะ นี่แหละคือการจัดรายการสดนะคุณผู้ฟังต้องขออภัยด้วยนะคะ เรื่องของ ทางออกนี้นะคะเรียกว่าเป็นรูปเป็นร่างขึ้นแล้วเมื่อทางสมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยแล้วก็สมาคมสื่อทั้งหลายนะคะคืออาจจะเรียกว่าภาคส่วนของ stakeholder หรือว่าผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในสังคมเนี่ยร่วมกันจัดขึ้นนะคะโดยที่ทางผู้สื่อข่าวหรือว่าทางสื่อมวลชนเนี่ยจับมือกับทางภาคเอกชนนั่นก็คือเจ็ดสถาบันนะคะต่อกันเลยค่ะคุณวิชัยค่ะขออภัยด้วยค่ะ
ครับครับต้องขอโทษนะพอดีสายมันนะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ก็ก็จะผมเรียนเมื่อกี้ค้างอยู่ว่าความพยายามที่จะเป็นที่เรียกว่าคนกลางเนี่ยนะครับเรามองแล้วก็คือว่ามีคนทำหน้าที่นี้อยู่แล้วซึ่งผมคิดว่าอันนี้ก็ดีอยู่แล้วนะครับ
อือหือ
เพราะผมเท่าที่เราดูจอยกับทุกเวทีเนี่ยก็คือว่าเจรจาเนี่ยมีการเจรจากันตลอดมานะครับ
ค่ะ
บางทีบางท่านก็ไม่อาจจะไม่ทราบทราบต่อเมื่อที่จะเปิดเผยแล้วเท่านั้นเองนะครับ
ก็ที่ผ่านมาก็มีทหารเป็นคนกลางด้วยนะ
อ่าก็แล้วแต่นะครับก็ก็อันนั้นเราก็คงถ้าเราไปทำหน้าที่ซ้ำอย่างนั้นอีกเราคิดว่าคงทำไม่ดีเท่าเขานะครับ
อืมฮึ
แต่ที่เราพยายามจะทำตรงนี้ก็คือเป็นเวทีกลางนะฮะ
อันนี้จะเป็นเหมือนไดอะล็อกหรือเปล่าคะ
ไม่ครับก็คงจะเชิญผู้รู้เนี่ยที่เขามีโมเดลเนี่ยเขามานำเสนอเลยนะครับเมสเสจสำคัญที่เราจะบอกก็คือว่าผมคิดว่าทุกคนเห็นด้วยแล้วนะครับว่าจะมีการควรจะต้องมีการปฏิรูปนะครับและแก้ไขกติกาการเลือกตั้งเนี่ย กติกาก่อนที่จะไปสู่การเลือกตั้งนะครับ
อือหือ
แต่ทุกคนนี่ยังสงสัยอยู่ว่าจะเป็นไปได้หรือภายใต้พระราชกฤษฎีกาซึ่งมีกรอบเวลาอยู่
ค่ะ
หกสิบวันแล้วก็มีการเซต
อ๋อ
เวลาไว้แล้วว่าการเลือกตั้งทั่วไปจะเกิดขึ้น ภายในวันที่สองกุมภาพันธ์
ค่ะ กุมภาพันธ์นะคะ
พร้อมกับก็บางทีก็ยังคุยกันอยู่ว่าช่วงนี้ใครควรจะรักษาการนะครับเราก็นำการปฏิรูปตรงนั้นก็ยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ใช่ไหมครับ
อืม เพราะฉะนั้นต้องมามาให้ข้อมูลข้อเท็จจริงตรงนี้ให้เห็นกันเอ่อเข้าใจกันทั่วหน้าก่อนนะว่า
ถูกต้องถูกต้อง
ว่าว่าการรักษาการโดยนายกคนปัจจุบันเนี่ยถ้าเกิดไม่ใช่ไม่ได้ไม่ไม่ไม่รักษาการอย่างที่ทางฝ่ายสภาประชาชนเรียกฝ่ายคุณสุเทพเรียกร้องเนี่ยจะเป็นไปได้หรือไม่เนี่ยแล้วก็เรียกถึงว่าการแก้ไขวิกฤตคือการที่ว่าจะมีการแก้ไขกติกาต่างๆก่อนการเลือกตั้งเนี่ยจะต้องแก้ไขตรงไหนอะไรกันบ้างใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับซึ่งวันที่สิบสามเนี่ยเราจะเราจะมีการพูดคุยในเรื่องนี้นะครับแล้วก็นำสื่อนำเสนอต่อสาธารณะครับ
อืม อืม อืมค่ะนี่ก็เป็นการเปิดเวทีครั้งแรกนะคะ
ครับ ครับ
ซึ่งซึ่งในวันนั้นเนี่ยเราเชิญใครมาฟังบ้างคะ
เอ่อที่ที่เราเชิญเนี่ยนะครับก็อย่างที่ได้เรียนก็คือถ้าผู้รับฟังเนี่ยจะสามารถฟังจาก
ทีวี
จากสื่อดีกว่านะครับแต่คนที่จะมาให้ความเห็นเนี่ยมีทั้งสถาบันการศึกษานะครับมีคณะกรรมการที่เขาทำเรื่องนี้อยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นคณะกรรมการปรองดองนะครับหรือแม้กระทั่งทาง
อ่า ค่ะ
หน่วยงาน ที่เป็นหน่วยงาน international หน่วยงานนานาชาตินะครับ
ค่ะ
ที่เขาก็มีความเชื่อมโยงกับกระบวนการที่เราทำอยู่แล้วนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นความเห็นจากคนไทยนะครับเราคงให้ทางนึงมารับฟังมากกว่านะครับ
อือหือ อือหือ
แล้วก็จะมีนักกฎหมายนะครับหลายๆฝ่ายนะครับที่จะมานำเสนอนะครับ
ค่ะ
ก็ก็คงจะเป็น เราได้มีการคุยกันพอสมควรนะครับก็ก็อยากเรียนงี้ว่าแนวทางมีครับแต่ว่าขอให้ไปวันที่สิบสามดีกว่านะครับ
อือหือ ค่ะ moderator นี่เป็นใครฮะ
แล้วก็จะ moderator เนี่ยจะจะเป็นทั้งสื่อส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็จะเป็น นักวิชาการส่วนหนึ่งนะครับก็จะเป็นอาจารย์ชัยวัฒน์นะครับ
อาจารย์ชัยวัฒน์
ครับ
อาจารย์ชัยวัฒน์เอ่อธีรพันธ์หรือเปล่าคะ
ผมจำนามสกุลท่านไม่ได้
อื
นะ <laughs> ครับนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวท่านจะจะมา
ม ก็
moderator ให้ครับ
อืมนะคะเพราะว่าก็มีหลายชัยวัฒน์แต่ว่าเห็นอาจารย์ก็ทำเรื่องนี้อยู่เหมือนกันนะคะ
ครับ ครับ ใช่ครับใช่ครับ
และอาจารย์ก็เคยอยู่ต่างประเทศมานานคือเดนเองเนี่ยเคยเรียนกับอาจารย์ <laughs> คือคือเป็นลูกศิษย์ตอนเรียนที่จุฬานะคะ
ครับครับ ครับ
ก็คือท่านก็ก็พูดถึงเรื่องพวกนี้อยู่เรื่อยๆนะคะ
ครับ
อืมเวทีเกิดขึ้นครั้งแรกคือวันที่สิบสามคือวันศุกร์
สิบสามใช่ครับ
ที่จะถึงนี้นะคะ
ครับผม
ค่ะจากนั้นเนี่ยมีการกำหนดเวทีต่อไปเมื่อไหร่ยังไงคะ
อ่าก็เดี๋ยวจากตรงนั้นแล้วเราก็จะกำหนดต่อไปเลยครับนะครับก็เอาเป็นทีละ step ทีละ step นะครับก็
ระยะเวลานี่จะไม่ห่างกันมากใช่ไหมคะจากสิบสามแล้วก็
ผมคิดว่าก็ ไม่ห่างกันมากก็ไม่ห่างกันมากไม่ห่างกันมากเพราะว่า หนึ่งขณะเดียวกันเราก็จะดูสถานการณ์ควบคู่ไปด้วยนะครับแล้วก็ เราอยากให้สังคมเนี่ยมีส่วนร่วมนะครับคงต้องดูสังคมด้วยว่าให้เขามีความเข้าใจในระดับที่เท่า ใกล้เคียงกันนะครับคือถ้าสังคมเนี่ยมีข้อมูลที่ไม่เพียงพอ
อือหือ
นะครับและมีความรู้ไม่เพียงพอเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้
ค่ะแน่นอนค่ะการที่ให้คนเนี่ยมีความรู้เท่ากันนะคะเท่าเทียมกันมีความรู้พอๆกันเนี่ยก็จะทำให้เกิดความขัดแย้งน้อยลงนะคะแต่ว่าตราบใดที่คนยังมีความรู้ที่แตกต่างกันมากเนี่ยข้อถกเถียงก็ยังมีไม่จบไม่สิ้นนะคะคุณวิชัยยังอยู่ไหมคะ
ครับผม
ค่ะนะคะก็เรียกได้ว่าครั้งต่อไปก็คงจะทิ้งห่างไปประมาณสักหนึ่งสัปดาห์เลยได้ไหมคะ
ครับครับ เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะประกาศในวันนั้นดีไหมครับเพราะว่าเอาเอาทีละ
อ๋อค่ะ
step ไม่งั้นเดี๋ยวพอพูดยาวไปแล้วมันจะหนึ่งเดี๋ยว
โอเคงั้น
ข้อข้อมูลมันจะสับสนนะครับครับ
ค่ะอย่างนั้นก็ขอเอาใจช่วยสำหรับวันที่สิบสาม
ครับ ครับ
นะคะที่ศูนย์เศรษฐกิจนะคะ
ครับผม
ค่ะนี่คือนั้นออกรายการไปแล้วเนี่ยเกิดมีคนฟังอยู่เนี่ยคือคนทั่วไปเนี่ยไปฟังได้หรือเปล่าคะ
อ่าก็ต้องรีบแจ้งมานะครับในเจ็ดสถาบันได้เลยนะฮะหรือที่สภาหอการค้าแห่งประเทศไทยนะครับ
โทรศัพท์ไปที่สภาหอการค้าแห่งประเทศไทย
โทรศัพท์มาเลยครับผมครับ
นะคะค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากคุณวิชัยคะ
ครับครับผมครับครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะนี่ก็เป็นข่าวล่าสุดเลยทีเดียวนะสำหรับรายการเราน่าจะเป็นรายการแรกๆเลยทีเดียวนะที่มีความคืบหน้าของภาคเอกชนโดยทางภาคเอกชนเจ็ดสถาบันนะรวมกับสมาคมนักข่าว หลายสมาคมเลยทีเดียวนะคะมาเป็นตัวตั้งตัวตีในการที่จะเปิดเวทีเพื่อหาทางออกให้กับประเทศไทยในวันที่สิบสามธันวาคมนี้ สิบเอ็ดนาฬิกาที่ห้องโลตัสศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะคะสำหรับคนที่จะเข้าฟังจะต้องโทรไปจองก่อนแต่ว่าในงานนี้ก็จะมีการถ่ายทอดสดด้วยค่ะและนี่ก็เป็นทั้งหมดของลับคมธุรกิจที่นำมาฝากในวันนี้ค่ะเวลาหมดแล้วค่ะน้องนาต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ